สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารเกม Artery Gear Fusion ให้ดูกันสักนิดหนึ่งนะครับไหนๆช่วง ซี บี ที ก็ใกล้จบลงแล้วเชื่อว่าหลายๆคนคงกำลังสงสัยอยู่ว่าตัวเกมจะเปิดเป็นทางการเมื่อไหร่นะครับข่าวดีนะครับสำหรับใครที่รอเกมนี้อยู่ดูเหมือนว่าจะไม่ต้องรออีกนานเพราะว่าตอนนี้ได้มีหลุดวันเปิดตัวเกมออกมาแล้วนะครับอ้างอิงจากหน้าร้านค้า iOS ตัวเกมตั้งเป้าวันเปิดตัวในวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนี้ก็อีกเพียงราวๆ สาม สัปดาห์เท่านั้นนะครับผม นอกจากนี้ทางผู้พัฒนาเองเนี่ยก็ได้มี spoil คอนเทนต์ใหม่ของตัวเกมที่กำลังจะอัปเดตด้วยนะครับโดยในประกาศ คิว แอนด์ เอ ล่าสุดของเซิร์ฟเวอร์จีน ในคอนเทนต์ใหม่ที่กำลังจะมาเร็วๆนี้ก็คือระบบ Guild War ระบบท้าดวลกับเพื่อน ระบบปลดล็อกตัวละครแบบใหม่ แล้วก็ระบบการทำออฟอุปกรณ์ที่ง่ายขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบคอนเทนต์ พี วี พี นะครับ ใกล้จะได้ Guild War แล้ว แล้วก็ถ้าใครอยากตีเพื่อนเนี่ย ก็เตรียมตัวนะครับ ใกล้ได้ระบบฟาดเพื่อนแล้วนะครับผม สำหรับระบบปลดล็อกตัวละครใหม่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นแนวทำ quest ปลดล็อกตัวละครนะครับ คาดว่าจะคล้ายๆกับพวกระบบเรือวิจัยในเกม Azur Lane หรือว่าระบบการปลดล็อกตัวละครในตำนานของ Alchemy Star นะครับผมส่วนเรื่องระบบการทำออปชันที่ง่ายขึ้นนะครับ ก็จะเป็นระบบที่ผู้เล่นสามารถอัปเกรดตัว sub option ของตัวอุปกรณ์เนี่ยที่มันไม่เต็มใช่ไหมสมมุติว่าเราสุ่มออกมาได้สีทองแต่ว่า stat มันยังไม่สุดนะครับ ระบบใหม่อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถอัปเกรด stat ที่มันยังไม่เต็มเนี่ยให้มันเต็มได้นะครับผมก็ถือว่าเราจะได้สามารถแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะเหมือนอัพของให้สุดได้เลยเนาะจะได้ไม่ต้องกลัว อาร์ เอ็น จี มากนะครับเพราะบางเกมเนี่ยมัน อาร์ เอ็น จี นะแบบบวกไปเอ๊ะคนนี้มากกว่าเราสิบคนนี้มากกว่าเราห้านะครับแต่เกมนี้ผมคิดว่าถ้ามีระบบนี้เข้ามาเนี่ยจะทำให้การทำอุปกรณ์ตรงนี้มันแฟร์ขึ้นนะครับก็เรียกได้ว่าคอนเทนต์ใหม่เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ผู้เล่นสาย พี วี พี แล้วก็สาย พี วี อี เลยนะครับผมก็สำหรับใครที่รอเกมนี้อยู่นะครับก็อย่าลืมเข้าไป Pre-Register กันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างและนั่นก็เป็นข่าวสารทั้งหมดภายในวันนี้นะครับผมถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ไว้ด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ผม SumzGamer ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ